นี่นะครับ บานประตูนะครับ เราจะทำสีธรรมชาติตีแป้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องขัดก่อนนะครับ เพื่อว่าจะให้ไม้มันเสมอแล้วก็มันเรียบนะครับเพราะว่าบานที่เรานำมาติดนั้นถ้าซื้อมาติดเลยนั้นแล้วเรามาทำสีเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีรอยกระดาษทรายนะครับที่ว่าไม่เรียบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นรอยกระดาษทรายที่ว่าเขาปั่นมานะครับ มันก็จะ ไม่เรียบนะครับก็คือ มันจะเป็นรอย ฟัน กระดาษทรายนะครับที่เป็นขูดๆอย่างนี้นะครับเราต้องขัดให้มันเรียบนะครับก่อนที่เราจะทำสีนะครับใช้เครื่องขัดนะครับเนี่ยครับพวกนี้เป็น มันจะเป็นคลื่นอยู่นะครับนี่นะครับ เราก็ต้องขัดให้มันเรียบนะครับ ใช้เครื่องขัดนะครับอย่างนี้นะครับ ใช้ผ้าทรายนะครับ อาจจะเป็นเบอร์100นะครับที่ผมใช้นี่ก็เบอร์100นะครับขัดนะครับเพื่อจะลบรอยที่ว่าเป็นรอย กระดาษทรายหรือว่าเป็นรอยที่เขาขัดมามันไม่เรียบนะครับ ขัดจนได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับด้านนี้ผมขัดแล้วนะครับ นี่นะครับขัดให้เนียนเลยนะครับให้ผิวมันเรียบเลยนะครับไม่ให้มีรอยขีดข่วนนะครับตามมุมตามอะไรเราก็ใช้เครื่องเดินเลยนะครับแล้วก็ใช้มือขัดเก็บแต่งนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะทำสีหรือลงแป้งนะครับถ้าทำ เป็นบานนี้ผมจะทำเป็นบานตีแป้งนะครับตีแป้ง เพื่อว่าจะให้ มันเต็มเสี้ยนนะครับนี่นะครับ ทำแบบโบราณนิดนึงตีแป้งนะครับแล้วก็ค่อยทาเชลกนะครับ นี่ครับขั้นตอนก็คือ เราก็จะขัดนะครับขัดแต่งให้มัน คิ้วนี้เราใช้มือขัดนะครับใช้กระดาษทราย ขัดแต่งอีกทีนึงนะครับเก็บตามขอบตามอะไรเพราะมันเป็นบานลูกฟักนะครับก็จะมีหลุมอย่างนี้นะครับมีคิ้วซ้ายขวาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเอามือขัดแต่งทีนึงตรงหน้าเรียบแล้วก็ใช้เครื่องเดินนะครับนี่นะครับเดินจนเรียบประมาณนี้นะครับนี่ครับ ให้เรียบเลยนะครับให้ผิวเรียบ ไม่ให้มีรอยขีดข่วนนะครับเวลาทำสีมามันก็จะได้สวยงามครับตรงนี้ยังไม่ขัดนะครับแต่ตรงนี้ผมขัดแล้วนะครับแผ่นนี้ขัดแล้วนะครับขัดตามลายไม้นะครับเวลาขัดก็ต้องขัดตามลายไม้นะครับอย่าขัดขวางนะครับ ถ้าขัดขวางนั้นมันจะเป็นเส้นนะครับมันจะไม่สวยนะครับไม่ได้นะครับต้องขัดขึ้นลงตามลายไม้นะครับลายไม้ขึ้นลงนี้ก็ต้องขัดขึ้นลงอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ก็ต้องขัดตามอย่างนี้นะครับ ขัดไปอย่างนี้นะครับ มันถึงจะสวยนะครับอย่าขัด ขวางลายไม้นะครับให้ขัดตามลายไม้นะครับ เดี๋ยวจะขัดให้ชมนะครับ นี่นะครับ เราก็ขัดจนให้มันได้นะครับจนเรามาตรวจดูอีกทีหนึ่งว่าไม่มีรอยขีดรอยข่วนแล้วนะครับถึงได้นะครับถ้ายังมีรอยขีดรอยข่วนอยู่เราก็ขัดจนเรียบนะครับขัดจนให้มันเรียบนะครับก่อนที่เราจะทำสีนะครับ ทำพื้นขึ้นมาให้มันดีๆก่อนนะครับเวลาทำสีแล้วมันจะได้สวยนะครับถ้าเราเอามาทำสีเลยมันจะมีรอยข่วนรอยขีดมันก็จะไม่สวยนะครับกับขั้นตอนการทำสีบานประตูนะครับเป็นสีธรรมชาติตีแป้งนะครับเดี๋ยวค่อยมาชมกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงตามขั้นตอนนะครับก็นี่ก็คือขั้นตอนแรกนะครับของการ ทำบานประตู สีธรรมชาติตีแป้งนะครับตรงนี้ผมจะขัดแต่งให้มันละเอียดก่อนให้มันสวยก่อนนะครับแล้วค่อยมาลงแป้งนะครับ โอเค นี่นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าต้องขัดให้เนียบนะครับก็คือขัดให้ละเอียดนะครับขัดให้รอยข่วนขีดมันหายไปนะครับแล้วก็เครื่องเดินนะครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องเดินนะครับพวกนี้ก็จะไม่มีรอยขีดข่วนให้เหลือแล้วนะครับเราขัดจนสะอาดนะครับเพราะว่าจะลบรอยขีดข่วนนะครับ ตามมุมตามอะไรก็เก็บ ไม่ให้มีรอยขีดข่วนนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าใหญ่ก็ใช้เครื่องเดินนะครับจนเรียบขอบก็ใช้เครื่องเดินเช่นกันนะครับ ส่วน ตรงที่ว่าเป็น นี่นะครับ เป็นที่ว่าเป็นเหลี่ยมของ ฟักนะครับเป็นคิ้วของฟักนี่ครับเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับเก็บนะครับ ขัดเก็บนะครับ ลบเหลี่ยมลบอะไรนะครับ มีฝุ่นมีขุยอะไรที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้เราก็ขัด ให้มันสะอาดนะครับเพื่อที่จะ ทำการลงแป้งนะครับก็คือทำ ขัดแล้วก็เป่าฝุ่นออกให้สะอาดก่อนครับขัดให้ลื่นนะครับพวกนี้นะครับตามเหลี่ยมตาม ตรงที่เขา ทำเป็นคิ้วเป็นอะไรพวกนี้มีขุยมีอะไรเราก็ขัดออกนะครับขัดแต่งให้สะอาดนะครับเอากระดาษทรายเบอร์2เบอร์3ได้นะครับเนี่ยครับ ขัดเก็บนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้แป้งเข้าไปอุดนะครับก็คือให้มันลื่นก่อนนะครับ ตามฟักนะครับเนี่ยครับขัดให้มัน เรียบแบบนี้นะครับ เวลาทำสีออกมามันก็จะได้สวยนะครับก็คือเราขัดไม้ให้ได้ก่อนนะครับ ขัดให้สะอาดขัดให้ลื่นก่อนนะครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ตรงเหลี่ยมตรงมุมก็เก็บ เนี่ยครับ นี่ก็คือผมขัดเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บตามร่องตามมุมนะครับ ตามเหลี่ยมคิ้วหลุมฟักนะครับตามคิ้วฟักนี่นะครับ ตรงไหนมันสากตรงไหนอะไรเราก็ขัด เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็เป่าลมออกหลังจากนั้นก็ พวกนี้ก็จะติดกระดาษกาวนะครับ กันแป้งไปเลอะกันสีไปเลอะนะครับส่วนวงกบนี้เราก็จะทำเช่นกันนะครับ นี่นะครับวงกบก็ต้องขัด ให้ดีเหมือนกันครับ นี่ครับเป็นการทำงานแบบ ดั้งเดิมครับแบบ บานสีธรรมชาติตีแป้งนะครับแบบเดิมนะครับ แล้วก็จะใช้ ชะแลกลงชะแลก ถ้าไม้จริงอย่างนี้ชะแลกก็ประมาณสัก 2-3 เที่ยวหรือ4 เที่ยวยิ่งดีนะครับกันยางไม้มันออกนะครับแล้วก็ทำให้ ฟิล์มสีนั้นหนาขึ้นแล้วก็ดีนะครับถ้าลงชะแลกหนาก็ดีเช่นกันนะครับกันทั้งยางไม้แล้วก็กันทั้งเนื้อไม้ได้นะครับ หลังจากนั้นค่อยลงแลกเกอร์นะครับแล้วก็ลงแลกเกอร์สัก 2-3 เที่ยวหลังจากนั้นก็ค่อย ใครชอบด้านหรือกึ่งเงากึ่งด้านก็ค่อยมาผสมแลกเกอร์เงากับแลกเกอร์ด้านกึ่งเงากึ่งด้านหรือว่าจะเอาเงาล้วนๆก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของที่ว่าจะชอบนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ขั้นเป็นตอนนะครับก็มีการเก็บโป๊ครับหลังจากทาชะแลกแล้ว เราจะโป๊ชะแลกก็ได้นะครับเราจะโป๊ ดินน้ำหรือจะโป๊ดินสีก็ได้นะครับการเก็บโป๊ตรงไหนที่มันมีรูมีรอยอย่างนี้นะครับเราก็จะเรียกเก็บโป๊อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาชมวิธีการทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับกับการทำสีเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะครับทำสีธรรมชาติตีแป้งนะครับ กับช่างคนนะครับเดี๋ยว ได้ลงให้ดูนะครับ ส่วนคนไหนฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับกับช่างคนนะครับ ก็คือติดเทปกาวนะครับตาม บานพับแล้วก็ตามขอบปูนนะครับติดไว้เผื่อว่าเราจะทำสีนะครับกันเลอะนะครับ นี่ครับต่อมาก็หลังจากทำความสะอาดบานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาตีแป้งนะครับ นี่นะครับ แป้ง นี่นะครับแป้ง ดินแป้งที่เราผสมไปแล้วนะครับดินแป้งนี้ก็คือผสมสีฝุ่นนะครับ ก็คือใช้ดินสอพองผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ฝุ่นนะครับอยากได้เข้มอยากได้อ่อนอย่างไหนก็สามารถ ปรุงได้นะครับสามารถผสมได้ เนี่ยครับหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นเป่าอะไรออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตีแป้งนะครับ นะครับ แป้งของเรานะครับ ที่ผสมไว้แล้วนะครับ นี่ก็แป้งก็จะออกแดงนิดหนึ่งนะครับ คนๆให้เข้ากันนิดนึงนะครับ ให้ดินแป้งเข้ากันนิดนึง เอาพอประมาณไม่ต้องเอาใสมากนะครับหรือไม่ต้องเอาข้นมากนะครับเอาพอดีพอดีประมาณนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ปั้นนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาตีได้เลยนะครับตีร่องก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ตีตาม ร่องหรือตามคิ้วหลุมฟักนะครับเนี่ยครับ การตีแป้งนะครับ นี่นะครับ ตรงหน้าใหญ่แล้วก็ หมุนๆสักนิดหนึ่งให้มันเข้าเสี้ยนนะครับ เนี่ยครับหมุนๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้แป้ง เข้าไปในรูเสี้ยนได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับ หมุน นี่นะครับ หมุนนิดนึง หลังจากนั้นก็รูดตรงๆด้วยนะครับทั้งหมุนทั้งรูดนะครับเอาที่เราถนัดนะครับแต่ขั้นแรกก็ให้หมุนนิดนึงก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ดินของเรานั้นเข้าไปฝังที่รูเสี้ยน ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับ กับวิธีการ ตีแป้ง ทำความสะอาดบานเรียบร้อยขัดเรียบร้อยขัดแต่งเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็นำ แป้งมาตีนะครับ เวลาเราขัดออก ก็ขัดให้สะอาดนะครับ ขัดให้สะอาดนิดนึงนะครับเช็คดูความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราขัดไม่สะอาดเดี๋ยวมันจะเป็นปื้นนะครับมันก็จะทำให้บานไม่สวยหรือสีไม่สวยนั่นเองนะครับเนี่ยครับ ถูตามร่องตามอะไรนะครับให้เข้านะครับ นะครับเช็คดีๆนะครับตีให้เข้าเสี้ยนดีๆเวลาทำสีออกมาแล้วทาแลกเกอร์ทาเชลแลกแล้วมันก็จะได้สวยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการ ทำสีธรรมชาติตีแป้งนะครับ หรือใครไม่อยากตีแป้งถ้าเราขัดสะอาดแล้วเราก็สามารถทาเชลแลกแลกเกอร์ได้เลยเช่นกันนะครับเป็นสีธรรมชาติที่ไม่ตีแป้งนะครับแต่นี่ทำเป็นสีธรรมชาติตีแป้งเราก็เลยต้อง นำแป้งมาตีเพื่อที่จะให้มันเข้าเสี้ยนนะครับเพื่อที่จะได้เสี้ยนนะครับ ใครชอบเสี้ยนสีไหน ก็สามารถผสมได้นะครับชอบสีแดงสีเข้มสี ขาวสีอะไรก็สามารถผสมแป้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เสี้ยนลอยนะครับถ้าเสี้ยนลอยก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าทำให้เสี้ยนเป็นเสี้ยนลอยนะครับเพื่อที่จะทำให้เสี้ยนมันเด่นขึ้นก็อีกแบบหนึ่งแต่นี่เป็นสีธรรมชาติที่ตีแป้งเพื่อที่จะให้แป้งเข้าไป ฝังในเสี้ยนนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่เสี้ยนลอยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็จะทำเสี้ยนลอยให้กับพี่ๆเพื่อนได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าวิธีทำเสี้ยนลอยเป็นแบบไหนเสี้ยนดินเป็นแบบไหน หรือเสี้ยนลอยสีพลาสติกเขาทำกันยังไง เดี๋ยว ช่างพลก็จะ มาทำให้พี่ๆเพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไว้รอชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีวิธีการหลากหลายอย่างนะครับ มาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่สนใจเลยครับเผื่อใครอยากนำไปต่อยอดก็ ถือว่า ฝึกปือไว้นะครับดูไว้ก็ไม่เสียหายนะครับถือว่าเพิ่มเติมไปใครที่เป็นช่างอยู่แล้วก็ มีอะไรแนะนำดีๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแบบไหนถูกต้องแบบไหนไม่ถูกต้องสีไหนสวยสีไหนทำยังไง มีความรู้ก็แบ่งปันกันได้นะครับ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องเฟอร์นิเจอร์ดีๆก็นำมาฝากนำมาแบ่งปันกันได้นะครับเผื่อใครที่ไม่รู้ก็จะได้เป็นแนวทางนะครับนำไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ กับวิธีการ ทำสีธรรมชาติตีแป้งนะครับ แป้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการว่าจะเอาเสี้ยนสีไหนนะครับอาจจะชอบอ่อนกว่านี้เข้มกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราชอบนะครับสามารถปรุงได้สามารถผสมได้นะครับทุกแบบทุกสไตล์นะครับกับการทำสีเดี๋ยวนี้ผมก็จะ ตีขึ้นไปจนเสร็จนะครับจนเต็มบานนะครับ นี่ก็คือมา ทำคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พอแป้งแห้งแล้วก็ค่อยมาขัดอีกทีนึงนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ตีแป้งนะครับ ครับ ตรงไหนที่มันเป็นก้อนเราก็เช็ดออกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับกับการตีแป้งนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมกันต่อในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวก็จะตีขึ้นไปจนเสร็จทุกอย่างนะครับเสร็จทุกบานตีจน ทั่วนะครับตีให้ทั่วทั้งบานเลยนะครับ โอเค นี่นะครับหลังจากตีแป้งเสร็จแล้วนะครับทั้งบานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ รอให้แห้งนะครับ รอให้แป้งแห้งนะครับ นี่นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านในนะครับตีแป้งหมดแล้วนะครับครบทุกส่วน หลังจากนั้นรอให้แป้งแห้งนะครับหรือพัดลมเป่าก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้แห้งเร็วขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาขัดแป้งนะครับ โดยใช้กระดาษทรายนะครับประมาณเบอร์2นะครับนี่ครับ กระดาษทรายธรรมดานะครับเบอร์2นะครับใช้ขัดแป้งนะครับ ถ้าหยาบกว่านี้ก็กลัว แป้งมันจะ หลุดหมดนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็มาขัดแป้งนะครับ ขัดตามร่องก่อนก็ได้นะครับ ขัดตามคิ้วตามอะไรนะครับตามร่องนะครับออกก่อนนะครับ ขัดตามร่อง ให้แป้งออกก่อนนะครับ นะครับ ขัดให้สะอาดนะครับ พอประมาณหนึ่งนะครับขัดให้สะอาด นะครับ ขัดตามร่องตาม คิ้วไม้ก่อนนะครับ แล้วค่อยขัดหน้าใหญ่นะครับ สำหรับการขัดแป้งนะครับ หน้าใหญ่อย่างนี้นะครับก็ให้ขัดตามลายไม้เช่นกันนะครับ เวลาขัดแป้งนะครับก็คือถ้าลายไม้ไปอย่างนี้นะครับก็ให้ขัดตามลายไม้อย่างนี้นะครับนี่ก็คือขัดหน้าใหญ่นะครับ นี่ครับ ขัดตามลายไม้นะครับ ห้ามขัดขวางลายไม้อย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้ ลายไม้นั้นเป็นรอยนะครับเป็นรอยขีดข่วนแล้วก็จะไม่สวยเหมือนเดิมนะครับเราต้องขัดตามลายไม้เหมือนกับเราขัดไม้ใหม่นะครับ ขัดแป้งก็เหมือนกันนะครับเนี่ยครับให้ขัดตามลายไม้นะครับ ดึงกระดาษทรายขัดตามลายไม้นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เวลาขัดแป้งนะครับหน้าใหญ่อย่างนี้ก็ให้ขัดตามลายไม้นะครับอย่าขัดตัดลายไม้เป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้เป็นรอยขีดข่วนนะครับไม่สวยนั่นเองนะครับเราต้องขัดตามลายไม้นะครับ ขัดไม้ใหม่ก่อนตีแป้งก็เช่นกันนะครับให้ขัดตามลายไม้อย่างนี้นะครับ อย่าขัดขวางอย่างนี้อย่าขัดตัดลายไม้นะครับเพราะว่าจะทำให้ ไม้นั้นเป็นรอยแล้วก็ไม่สวยนะครับ เนี่ยครับ ขัดตามลายไม้อย่างนี้นะครับ เราก็ดูนะครับว่าสะอาดขนาดไหนนะครับเอาสะอาดพอประมาณนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไม้ขนไก่มาปัดหรือว่าจะเอาลมเป่าออกก็ได้นะครับ ตรงไหนที่มันเป็นปื้นเป็นอะไรก็ ขัดให้มันเสมอนะครับ ให้เสี้ยนมันเสมอนะครับอย่าให้มันเป็นรอยจ้ำนะครับอย่าให้มี คราบแป้งเป็นรอยจ้ำนะครับ เนี่ยขัดให้มันเสมออย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่มีรอยจ้ำเราก็แต่งๆออกนะครับขัดแต่งๆนะครับ เพื่อที่จะให้เสี้ยนมันเสมอนะครับกับวิธีการขัดแป้งนะครับ เนี่ยครับตรงไหนที่มีรอยจ้ำแดงมากเราก็ ขัดแต่งออกนะครับลูบๆแต่งๆนะครับ เพื่อที่จะให้เสี้ยนมันเสมอกันนะครับ มันจะได้สวยๆนะครับเวลาขัดแป้งนะครับนี่ครับ รูปตามลายไม้อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเวลาขัดหน้าใหญ่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ พอขัดเสร็จเรียบร้อยหมดบานแล้วก็ ค่อยเอาลมมาเป่านะครับหรือปัดทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บอีกทีนึงนะครับว่าตรงไหนที่มันไม่เสมอตรงไหนที่เสี้ยนไม่เสมอเราก็มาเก็บแต่งอีกทีนึง ก็เป็นการที่ว่ารอลงเชลกได้เลยนะครับหลังจากเก็บแต่งเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ก็ ลมเป่าทำความสะอาดแล้วก็ ลงเชลกได้เลยนะครับแล้วก็สีก็จะออกมาสวยนะครับนี่ครับตรงนี้คือขัดแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับอย่างที่บอกนะครับวิธีขัดนะครับให้ขัดตามลายไม้นะครับห้ามขัดตัดลายไม้เป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้ ลายไม้นั้น มีรอยข่วน ไม่สวยนะครับ วิธีการขัดแป้ง กับวิธีการทำสีธรรมชาติตีแป้งนะครับแบบดั้งเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับหลังจาก ขัดแป้งขัดอะไรเก็บรายละเอียดตามซอกตามมุมเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทาเชลกนะครับทีนี้ก็มาทาเชลกลงเชลก ได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเค